大家好สวัสดีครับ กลับมาพบกับอาร์มอีกครั้งแล้วนะครับ ในช่องมีเรื่องแชร์ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เข้าสู่volume ที่ หก แล้วกับรายการของ Into One นะครับ ต้องบอกว่าน้องๆเนี่ยตั้งแต่ หนึ่งถึงห้า อี พี ที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เห็นถึงความเป็นแบบความเป็น Into One เยอะมากอะแล้วแบบแต่ละอย่างคือน้องๆสามารถแสดงความเป็นตัวของตัวเองได้แบบน่ารักมากๆจริงๆอะโดยเฉพาะ อี พี ที่ผ่านมาเนาะที่แบบนั่งกินหม้อไฟกันนะแต่ละคนคือแบบโอ้โห ไม่มีใครเก็บอาการเลยคือแบบเป็นตัวของตัวเองมาก ซึ่งตรงนี้มาเลยเป็นจุดที่แบบทำให้หลายๆคนเนี่ยหลงรัก Into One มากๆเลยนะครับ แล้วเราก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ถึงแม้ว่าน้องๆเนี่ยนะครับจะผ่านการเดบิวต์รายการช่วงมาแล้วเนาะแต่เราก็ยังติดตามผลงานน้องๆนะฮะเพราะเรารักในความเป็นตัวของตัวเองของน้องๆ Into One มากๆจริงๆ เอาล่ะทีนี้สำหรับ UNKNOWN Weekly ของ Volume หก ในครั้งนี้นะครับก็คือน้องๆเนี่ยจะสามารถดีไซน์ตกแต่งห้องของตัวเองได้แล้วนะครับหลังจากที่เรารอคอยมากๆเนาะว่าแบบน้องๆเนี่ยจะได้แบบปรับปรุงห้องกันเมื่อไหร่ แล้วก็แบบบ้านใหม่ที่renovate แล้วของ Into One เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าใน Volume หกเนี่ยน้องๆจะตกแต่งห้องกันยังไงบ้างนะครับถ้าอย่างนั้นไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมคลิปนี้พร้อมกันเลยดีกว่าครับ อ๋อต้องบอกก่อนนะครับว่าในช่วงที่น้องๆเล่นเกมตอบคำถาม สิบเอ็ด คำถามกันนะครับจะไม่มีซับในส่วนของคำถามให้ดูนะฮะซึ่งต้องบอกว่าก่อนหน้าที่เราจะมาทำคลิปนะฮะเราได้อ่านใน Twitter นะครับแล้วก็มีหลายๆคนเนี่ยแปะคำถามเอาไว้ให้นะครับก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ได้รู้ว่าแบบเอ้ยน้องๆเล่นเกมอะไรและคำถามที่น้องๆตอบกันมันคืออะไรถ้าเกิดสมมติว่าไม่รู้คอมเมนต์นั้นเนี่ยเราเองเราก็แบบไม่รู้เลยว่าแบบมันเป็นเกมถามตอบอะไรกันอะ อืม อ่า อันนี้เป็นแบบ stage แรกเนาะของงาน วิยาคานิโว อ่าใช่จริงๆด้วย อ่าส่วนอันนี้มางานซีน่า จำได้ปะที่แบบเป็นแบบไลฟ์ที่แตกแตนมาก ขาวเขียวขาวเขียว แต่สนุกอ่ะใครยังไม่ดูแบบไปดูได้นะในวีทีวีอ่ะ สนุกมาก อ่า มาละมาละ อู้ อ่า
哎，我有个问题，最近大家住的怎么样？
stop
好像不是特别完美哎。
怎么说？
อ่าอ่าอ่า
我的房间是大的，但是我的内心却是空虚的。
เอ
哎呀，
我的房间特别的
อ เป็นคนที่ห้องดีที่สุดจริงๆเลยนะเจฟอะ
就好像缺少了一些东西。我觉得我们需要一些好看的家具装饰我们的房间。
อ่า
哎，
อ่าอ่า
怎么有种隐隐约约听到要改造我们宿舍的这个？
โอ
哇！
所以我跟未知周刊的导演们沟通了一下，
อ่า
节目组给我们请来了一位非常厉害的设计师。
อ่า
哇！让我们欢迎设计师登场。
วู
Hello，晚上好，
้
我是美克美家的设计师小茹，受节目组的邀请，这次一起为大家完成我们Into One 的宿舍改造翻新项目。大家有什么关于这个家装的小心愿，都可以通通告诉我，由我来为你们一一实现。
อ่า โอ้ย สปอนเซอร์ อ่า อ่ะก็โอเคนะก็โอเคเก็บไว้ให้แบบสปอนเซอร์เข้า
充满期待。
ดีจัง
好，那我来问大家几个问题啊。第一个问题，对于现在的公共空间，大家觉得有哪些需要改进的地方呢？
อ่า
我觉得那个家具哦，它沙发很硬。
哦，
อืม
我躺上去的时候，感觉我的肩膀特别
沙发硬。
ลินบอก
然后每次就在上面就是放松的时候会
คนเดียวเลยเป็นอยู่คนเดียว
什么？
我觉得我们家那个灯啊，还有那个布局，感觉特别的老。
อ่า อ่า
虽然说有人间烟火气，但是没有我们新一代年轻人的思维在里面。
โมแบบเป็นการดีไซน์แบบ เก่า
让他们有一点有更多的
ๆอืม
灯光。
เออมันเลยดูมืดเนาะใช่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 
好，那第二个问题，大家觉得想在客厅啊加入哪些新的需求呢？
所有的灯都来一套。
我想要大卫的雕塑。
<laughs>
雕塑。
เดี๋ยวนะ
哎呀，地毯
รูปปั้นเดวิดเลยเหรอ
要，
我也觉得需要，客厅好没有家的感觉。
对对对对，感觉
อ่าใช่ขาดพรมขาดพรม
按摩椅，按摩
อ้ามอย
椅，我觉得这个非常重要。
我们的家有非常
对，
อ่า
而且
อืม
不好。对，
อ๋อเพื่อลิกกี้เพื่อลิกกี้
我想有衣柜
อ่า
in 我的房间。
主要是因为 Mika 的衣服太多了。
อ่าใช่
他是一个时尚的人。
fashionista
还有最后一个问题啊，那大家对于公共空间有什么需求？
พื้นที่สาธารณะ
我想改变开心的感觉。
啊。
อ่า
呃，living，
嗯，
呃，呃，一点点暗。
อืม คือเหมือนจะดีไซน์ห้องนั่งเล่นก่อนเนาะ
我们坐沙发上
ช่วงแรก
但偶尔我们也可以坐地上。
对啊，地毯啊，小圆墩儿啊，
อ่า
坐一起可以打打电竞。
แต่เราคิดว่ามันแอบแคบไปนิดนึงป่ะสำหรับสิบเอ็ดคนอะห้องนั่งเล่นอันนั้นอะ
根据大家刚才讨论的内容，我脑海里呢已经初步有了一些想法。那接下来我们一起到美克美家的天猫官方旗舰店上看一看吧。
อื
哎，要不我们就这种风格吧，对吧？看起来这个家具都很漂亮。美克美家的，
ม อ๋อให้เลือกเฟอร์นิเจอร์เหรอ
哎，对，这个是我们美克美家全新推出的一个新的品牌，我们的Mark Light，跟我想的是一样的。
Marker Light โอ
这个品牌也跟弟弟们一样，都是非常的年轻时尚，当然也是非常舒适的。大家现在就可以把喜欢的东西都加入到购物车里啦。
้ เฮ้ยดีไซน์สวยนะ อืม โอ้
穿在这里
ชอบได้เลย
我看到有元气清氧的沙发，感觉很有格调。
อืมสวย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 
我觉得这个美克美家云顶之上的产品挺好看的。哎，我们我们客厅可以来。
还有那个这个这个飞行间功能力啊
อ่า
我们还需要那个，就是特别需要很舒服的
对对对。
啊
哎，这个画，Lin Mo 应该喜欢这个画。
哦，我是
อืมภาพวาด
我一共加了十一个。
แต่เราชอบน้องนายลุคนี้เนาะ น่ารักอะ
是都都免费了吗？
哦，不会从我们工资里扣吧？
散会散会
ห่วงห่วงหักเงินเดือน
又来了。位置周刊向 Into One 发起全员一致的挑战，赢得挑战才能获得心仪的家具。游戏规则
เล่นเกมเล่นเกม
需要成员在限定的时间内同时说出答案或者做出动作。若全员一致，则可拿走一件家具。倒计时开始后，
อ่า
则禁止用语言或者肢体进行
อ๋อตอบคำถามโดยใช้ท่าทาง
哦，知不知道？
และทุกคนแบบต้องทำให้เหมือนกันให้หมดอ่ะอ่าเดี๋ยวนะคำถามแรก
十一次。
อ๋อคำถามแรกคือมีคำว่าวันกี่ครั้งสิบเอ็ดครั้ง
OK。
คำถามที่สอง
睡一会儿，睡一会儿。
ถุงเท้าที่สวมใส่สีอะไร
白色。
สีขาว
太简单了。
啊
哦
ข้อสาม
哦
สมาชิกคนไหนตื่นเช้าสุด
三二一。
เร็วอ่า
公告提前一个半小时或者两个小时。
อ่าเป๊ะอ่ะน้องเป๊ะ
啊啊！
อันนี้อาหารจานโปรด
啊
天津。
อาหารจานโปรดที่ทั้งสิบเอ็ดคนชอบด้วยกันนะ
不是
อ่า
煎饼果子。
ไม่พร้อมปะไม่นะอ่าข้อห้าส่วนไหนใบหน้าที่ชอบที่สุด
哦，
ชัดอ่ะ
眼睛。
อ่าดวงตา
他知道了，他说的是。
他是这样的眼
<laughs> 眼睛
眼睛非常大，
อ่า
眼睛
เฮ้ยนี่แบบรักกันจริงนะเนี่ยแบบช่วยแก้ตัวให้ทุกคนเลย
眼睛，眼睛，
เหยียนชิงเหยียนชิงอ่า
耶！
เออไม่พร้อม
这个太难了。
อันนี้คือเขาให้เลือกแบบกรรไกรกระดาษค้อน
你们赢了，你们赢了，你们赢了。这个是这个姿势，每只手不一样吗？
但是它的意思一样。
哎，就赞多搞那么生动，他比一个手机出来。
อันนี้ให้ทำท่า จับโทรศัพท์ถ่ายรูปอ่าใช้ท่าทางแสดงไปทวน
Insider。
เอ้ย insider insider อ่าท่าวิง แต่ข้อเมื่อกี้ถ้าเกิดเป็น insider แบบต้องตบที่อกนะ ทางซ้ายทางซ้าย โอ้ย Patrick ถนัดท่าวิงอะ
热热，非常热。
เซ็กซี่เซ็กซี่ต่อไปทำท่าเซ็กซี่ อ่า Mika ต้องทำแบบ ต้องทำ inner ด้วยสิ Mika เป็นคนที่เซ็กซี่ที่สุดเลยนะ
是马尾怎么
没关系，表情是 OK 了。
อ่าอ่า
哦，
ถ้าออดอ้อนเอ้ยไม่ ไอ้ทำท่าอ้อน
啊！输了输了，不会撒娇，这里面没有人会撒娇。
อ่า
就是
อ่า Lin Mo มาแล้ว Lin Mo มาแล้ว
你可不可以给我们一个家具？
哎呦，Lin Mo，
ได้ Lin Mo ได้
家具。
ชอบชอบ
可不可以给我们一万一个家具？
可不可以
อ่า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 
一个家具？
谢谢大家非常出色的表现。然后呢，我们所有的家具。
อ่า สิบเอ็ดชิ้นสิบเอ็ดชิ้น
拿到了十一件家具。接下来的设计过程中呢，需要两位弟弟来协助我。那我们就通过抽签的方式来选择出来这两位弟弟吧。
อะไรเอ่ย
是谁呢？
是谁呢？
นาย อืม นายคือคนที่แบบโชคดีตลอดเลยอะ
好吵啊，Lin Mo！
เสียงดังมาก
接下来我会收集一下大家关于自己房间的一些改造意见。
อ่า อืม
嗯，那两位刚才看我们的旗舰店啊，
โอ้ยคุยกับสถาปนิกแบบโดยตรงเลยอะ
当然有
那肯定老多了。
我们那个卧室现在就是没有可以用电脑的地方，
对，
所以我想就是老师能不能够帮我们配两张桌子？我刚才有看到那个旗舰店里面有一个摩迪卡系列，
摩迪卡
我们两个都比较喜欢简单一点的色。
我看的那个就比较贵一点，
什么
是 Mark Light 的那个莫迪卡的，呃，
แต่เราก็ดีนะพอแบบสองคนนี้เขาแบบมา เป็น roommate กันนะเรารู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นอะไรที่ contrast แต่แบบ ลงตัวสองคนเนี้ย
主要是因为我们两个现在那个床呢，就是后面靠的那个地方是
是铁
อ่า
所以
เตียงเหล็กเตียงเหล็ก
垫枕头的话就特别痛。
对。
赞多喜欢哪种类型的软装风格呢？
我喜欢复古风格，复杂木颜色家具，想要一个单人沙发。
ในแบบดิบๆหน่อย
欧式欧式风格，
อ๋อสไตล์ยุโรป
要酷一点，嗯，黑白搭配，注意要黑色的。
เอา Mika มี reference ด้วย
房间看起来无聊。
เฮ้ยหรือว่ารูปห้องเก่าตัวเอง
Because it's more fun.
อ่า
我希望我的房间
เฮ้ย
是差不多
น้องนายเปลี่ยนลุคผมดำแล้วดีเนาะ
然后我希望改我的地毯
คือหน้าแบบ bright ออกมาเลยอ่ะ
我喜欢 modern style 黑色白色。
อ่า
哇，看着好好迷人呐！这个我又有点想要潮酷，又有点想要现代轻奢。
那我们可以 mix 一下，来做一个
อ่า
好，那就完美了。但是我个人还是喜欢就是整体口味就是
มันจะมีห้อง เอ เค กับห้องน้องนายป้าที่อยู่ข้างล่างชั้นล่าง
我特别希望我家是木质的，就像北欧挪威的那种小
โอ้
又简约，但是又不乏单调的那种感觉。
啊，我喜欢就是
เฮ้ยดีอ่ะแปลว่าแบบแต่ละคนจะได้ดีไซน์ห้องตัวเองแบบจริงๆอ่ะ
小的装饰元素呢，比如说玩偶啊、绿植啊。
要用一个小的真的盆栽、仙人掌什么的就可以。我想在房间里放植物。
อ่า
我最喜欢啊，传统灯、吉他，还有他的镜子，因为我喜欢跳舞。我希望他们马克莱可以帮我们加一些装饰画。
我看到马克莱有很多那种很小的那种 cute 的东西，还有一些带动物图案的一些
ของ Lin Mo นี่ดูยากสุดเลยเนาะ
水杯什么的，感觉可以送我一些，送一堆都没有关系。
可以给我三块桌子，那个一个桌子
是我平常的一个电脑桌，然后另一个是在用电脑桌旁边的一个工作台。
因为我
เฮ้ยเจ๊อยู่น่ารักอันเนี้ย
搞一些创作，比如说锤敲钉打之类的一些事情。
ตะปูได้ด้วยเหรอ
有一个灯，暖的又让我的脸好看。
อ่า
我想地板，我想变电色地板。
我喜欢暖光。
我喜欢啊。
เฮ้ยเหมือนทุกคนแบบ need ความ warm light หมดเลยอ่ะ
房间中那个很
เออนี่ก็ warm light แปลว่าแบบที่บ้านน่าจะเป็นแบบ daylight แน่เลยขาวๆอะไรเงี้ย
这个是门，我想加一个衣柜，我想里面有个柜子地板。
啊，床旁边，啊，sorry，床旁边，
啊
上桌子。
等一下，我忘了。
อ่า
觉得最有家的氛围的瞬间是哪一刻？
住进宿舍最有家的氛围的话，我觉得应该是，就是我们的冰箱里面。
อ่าการมีของในตู้เย็นมีความเป็นบ้านมากที่สุด
这个地方它是有人在的一个迹象。
在冰箱里看到有
อ่าอันนี้เหมือนกันเหมือนกัน
大家放的
เหมือน Lin Mo
吃的什么时候一问随便吃。
我觉得对我来说是我们宿舍
嗯
现在铺着的地毯。
然后我觉得家有感觉的是，嗯，在桌子上点香薰，
เครื่องหอม
一起看电影，我觉得那那个
เออใช่
时刻
feel แบบ
是
นั่งดูหนังด้วยกันที่ห้องโถงอะไรอย่างเงี้ย
对我来说就是很像家。
就聊聊生活啊，聊聊梦与理想，就是闲扯而已。
อ่า
但是就是能聊得很开心，我觉得那个时候是最有家的感觉的。
我希望跟大家一起在客厅，
อ่า
呃，一起看电影，
พี่ Bo Yuan ก็เหมือนกัน
想象一下，刚刚跟大家一起窝在那种很舒服的沙发里，但不要红酒，就是窝在沙发里，然后看一部电影。
จริงมันสนุกนะการอยู่กับเพื่อนแล้วแบบเฮ้ยแบบ ได้นั่ง meeting กันนั่งแบบมีกิจกรรมด้วยกันที่ห้องแบบห้องนั่งเล่น
我其实我非常希望能在新家里面可以看很多电影，那种鬼片哦，吓死人的那种。
ชอบเล่นปะ
相互成员们一起做饭。
อ่า
我好期待，我很期待。
我期待我出完通告回来以后，我整个推开我的门，嘴巴是下巴掉下来的程度。
อื ม แปลว่าแบบเดี๋ยวเร็วๆนี้ต้องมีแบบ
我我真的老期待了，因为就是我想好长时间，我想我的卧室什么样，因为我从小就开始想我的卧室以后是这样，我的卧室以后是这样。
renovate ห้องให้เห็นแน่ๆเลยอ่ะ
充满期待这个房间。
อ่า
超级期待。
เออนี่ไง renovate ห้องนั่งเล่นก่อนโอ้ย อี พี หน้าโอเคเอาละครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ volume หกนะครับกับการดีไซน์ตกแต่งห้องของตัวเองนะฮะซึ่งต้องบอกว่านี่คือเราดีใจมากๆเลยนะคือรอมาตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่งนะครับว่าเมื่อไหร่เนี่ยทางรายการเนี่ยจะจัดคอนเทนต์ให้น้องๆเนี่ยได้ดีไซน์ได้แบบ renovate ห้องของตัวเองนะฮะซึ่งก็มาถึงแล้วนะครับสำหรับ volume หกในครั้งนี้นะฮะซึ่งเดี๋ยวใน อี พี ต่อๆไปนะครับเราก็จะได้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของหอพักของน้องๆแล้วนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทางค่ายเนี่ยแอบเก็บเรื่องนี้เอาไว้ทำคอนเทนต์นั่นเองนะครับโอ้โหเราก็ใจตุ้มๆต่อมๆตั้งนานนะครับว่าแบบลูกๆทั้งสิบเอ็ดคนของเรานะครับจะอยู่ยังไงในหอพักอันนั้นน่ะซึ่งตอนนี้ก็โล่งใจไปได้เปราะหนึ่งแล้วนะครับซึ่งเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวไว้เตรียมตัวดูนะครับว่าห้องใหม่แล้วก็บรรยากาศใหม่ๆในหอพักทั้งหมดจะเป็นยังไงนะครับซึ่งเราคิดว่าดีไซน์ของแต่ละห้องของน้องๆเนี่ยโหต้องไม่ธรรมดาแน่ๆเลยนะครับขนาดแบบ Marker Light เนี่ยเข้ามาเป็นสปอนเซอร์ให้เลยนะครับเดี๋ยวยังไงไว้ติดตามรอดูใน อี พี ต่อๆไปพร้อมๆกันแล้วกันนะครับเอาล่ะก็สำหรับ React UNKNOWN Weekly Volume หก ก็ต้องขอจบเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับไว้ยังไงติดตามไปพร้อมๆกันนะครับบอกได้เลยว่าในทุกๆสัปดาห์เนี่ยน้องๆ Into One นะครับก็จะมีกิจกรรมแล้วก็มีเรื่องราวต่างๆมาเล่าให้ฟังกันทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนเลยครับงั้นเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครดูคลิปนี้จบแล้วยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาร์มด้วยนะครับยังไงวันนี้อาร์มไปก่อนนะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ